3 ต่อ
ราคาขึ้นมาเนี่ยยังเหมือนเดิม แต่ราคายังไม่ไปไหนนะ
3 ต่อ 3 ต่อ
ราคายังอยู่แดงอ่ะ 3-1 ยกนี้อ่ะ
น้ำเงินลองขาอีก
ยกนี้น้ำเงินต้องออกอาวุธแล้วโพดำอ่ะ ออกอาวุธนี่
4ต่อ 4 ต่อ
ถ้าออกอาวุธนี่ผมว่า
4 รองให้แดง
เกมโอกาสพลิกมีนะ
ขาซ้ายน้ำเงินมันเจ็บอ่ะสีแดงสีแดง4 ต่อน้ำเงินไม่เดินแล้ว4 ต่อ 4 ต่อ
น้ำเงินไม่เดินนะถ้าเดินเตะได้สวยนะ
เตะขวา สีแดงครับน้ำเงินเตะซ้ายนะสีแดงให้แดง
โดนอีกแล้วโดนขาโดนเตะขาอีกแล้ว
3 ต่อน้ำเงินมันเจ็บขาแล้วน้ำเงินเจ็บขาแล้ว สีแดงก็4 ต่อ 4 ต่อ น้ำเงินเตะขวาครับ
เดินดิ
น้ำเงินเตะขวาอยู่นะอยู่แดงแดง
น้ำเงินไม่เดินอ่ะเดินอ่ะ
3 ต่อ 4 รอง สีแดงสีแดง4 ต่อ 4 ต่อน้ำเงินไม่ออกแล้ว
ไม่เดินนะไม่เดินนะไม่เดินนะ
4ต่อ 5 รอง เดินดิเดินดิอยู่แดงแดง
ถ้าน้ำเงินเดินได้เสียเลยนะ
แดง 4ต่อ แดง4ต่อน้ำเงินมันไม่ออกอาวุธอ่ะแดง4ต่อน้ำเงินเตะขวาต่อยขวา
น้ำเงินมันกลัวหมัดอ่ะไอ้โพดำอ่ะ
4ต่อ 5รอง แดง5ต่อแดง5ต่อ แดง 5ต่อ5ต่อ5ต่อ
โอ้โห เดี๋ยวกลางยกนี่ผมว่าแดงต่อไปข้อฟ้า
5ต่อรอง5 รอง 5รอง 5รองสีแดง 3รองน้ำเงินวิ่งมาได้เปรียบ
น้ำเงินมันก็เตะได้นะทำได้นะไหลรองนะ
สีแดงแดงลอง 3 รองไอ้แดงลงล่างแดงลงล่างสีแดงแดง2ต่อ3รอง2ต่อ3รอง
เหลือ2 รองนะ
สีแดงแดง รอง3รองน้ำเงินยัดไส้สวยนะสีแดงแดง
เนี่ย แบกน้ำหนักตั้ง 4 ปอนด์เลยน้ำเงินอ่ะ
สีแดง 2 ต่อ 2ต่อ2 ต่อ2ต่อ2 ต่อ3 รอง2ต่อ 3รองสีแดงแดง3ต่อ3 ต่อสีแดงแดง
มวยไม่ได้ชั่งน้ำหนักอ่ะ ไหลรองนะหมดล็อกนี่เจียวเจ้านะ
แดง3 1เฮ้ยน้ำเงินเตะขวาสวยนะน้ำเงินสวย
เอาล็อกอีกแล้ว
น้ำเงินล้มลงไปครับ5ต่อ5ต่อ
กำลังจะมาไป 5-1 อีก
5 ต่อ5 ต่อสีแดงสีแดง5ต่อ5ต่อสีแดงแดง น้ำเงินพยายามตีสีแดงแดง
แทงได้ไหมน้ำเงินน้ำเงินมัน
5ต่อ5ต่อ 5ต่อ
มาไม่สู้อ่ะ
5ต่อ5ต่อแดงฟันศอก
มาแทนวัดศอก
5ต่อ6ต่อ6ต่อสีแดงสีแดงครับ5ต่อ6รอง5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 รองสีแดงแดง4ต่อ5รองตัวบนเอาตัวบนเชือกน้ำเงินนะตัวบนเชือกน้ำเงินนะตัวบนเชือกน้ำเงินนะสีแดงแดง4ต่อ5รองสีแดงแดง4ต่อ 5รอง
แทงได้นะ โอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
4ต่อ5รองสีแดงแดงสีแดงแดง
หล่นไหมหล่นไหม
รอง5 รองไอ้แดงไว้ถอยสีแดงน้ำเงินใส่ขวาสีแดงครับ
เตะโพดำเตะ
4ต่อ4ต่อ4ต่อ
โพดำมันเดิน
แดง 4ต่อน้ำเงินแดงเดินศอก3ต่อ4 รอง
ยกที่ 4แล้วนะครับ
สามแดงไต่ก้านบัวรอง3รองรอง3รอง
ไหลรองนะ
สีแดงแดง2ต่อ3รอง2ต่อ3รอง 2ต่อ 3รองสีแดงแดง
ราคาไม่หนีนะราคางี้เพราะว่าโอกาสพลิกมีนะ
3 ต่อ 3ต่อ 3ต่ออย่าไปต่อมากนะอย่าไปต่อมากนะตรงมวยน้ำเงินมันสวยนะรอง3รองนะรอง3รองอย่าไปต่อนะ
โอกาสพลิกได้นะ ไหลรองนะน้ำเงินเดินก็กินเลยเนี่ย
สีแดงแดง2ต่อ 3รอง 2รอง2รองสีแดงแดง2 ต่อ3 รอง
น้ำเงินไม่เดินอ่ะ
2ต่อ3รองสีแดงแดงสีแดงสีแดงนะ
เดินดิ
3รองเอ้ยน้ำเงินไต่ขวาสวย2รอง2รอง2รองสีแดงแดง
เดินดิแทงดิแทงยก
2 รอง 2รอง2รอง2รองโดนไม่ได้โดนหมัดโดนหมัดสีแดงแดงจะ4 2รองจะ 4 2 รอง
ปากกาก็โดนนะไหลรองนะ
จะ4 2รองไม่น่าต่อนะไม่น่าต่อนะอยู่แดงแดงรอง2รองรอง2รองรอง2รองแดงไม่เดิน
มันไม่เดินไงน้ำเงิน
อยู่แดงไม่แดงโอ้แดงน้ำเงินนะหมูแดงเดียวหมูแดงเดียวอยู่แดงอยู่แดง
เบอร์แดงเลยดีนะในบรรยากาศ
อยู่แดงอยู่แดงรอง2รองรอง2รอง
กาก้ากับไอ้โพดำถึงจะดำไหมนะ
หมูแดงหมูแดง
เมื่อไหร่มากันนะเมื่อแดงมากกว่าเอา
อยู่แดงอยู่แดงหมูแดงนะหมูแดง หมูแดงหมูแดงหมูแดง
เปิดเสื้อมาชิงดำเลย
หมูแดงหมูแดงอยู่แดงอยู่แดง
น้ำเงินต้องเดินนะทรงมวยน้ำเงินมันดูดีนะ
หมูแดงเดียวหมูแดงเดียว หมูแดงครับส่งมวยแพ้น้ำเงินนะ
เบอร์แดงนะ
หมูแดงหมูแดงหมูแดง หมูแดงหมูแดงหมูแดงอยู่แดงเขาอยู่แดง อยู่แดงนี่แดง หมูแดงเดียวหมูแดงเดียว หมูแดงเดียว หมูแดงเดียวครับหมูแดงเดียวน้ำเงินไต่ขวาสวยเหมือนน้ำเงิน โอ้
โดนเตะก้นไปทีนะไอ้โพดำอ่ะ ราคาอยู่แดงนะ
เบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง
นี่ทีมงานแป๊ะไปบุรีบอกไม่ต้องเดินแล้วนะไม่ต้องเดินแล้ว
อยู่แดงอยู่แดง
ฝรั่งงงนะฝรั่งงงนะ
ลองสองลองอยู่แดงน้ำเงินอยู่แดงแดงอยู่แดงเยอะสองต่อสองต่อ สองต่อ
ราคาอยู่แดง
อยู่แดงแดง
มองว่าแพ้แดงนะมวยอย่างเงี้ย
น้ำเงินไต่ขาสองลองสองลองอยู่แดงแดงสองลองอยู่แดงอยู่แดง แดงสองต่อน้ำเงินไม่เดินอยู่แดงอยู่แดงแดงมาถอยโอ้ยน้ำเงินเตะขวาสวยนะอยู่แดงอยู่แดง
เอาแล้วเบอร์ไหนเบอร์กันนะเบอร์แดงมากกว่า
แข้งสุดท้ายน้ำเงินสวยนะเบอร์แดงเดียว
แข้งนี้ถือว่าใช้ได้นะแข้งนี้ถือว่าโพดำเตะเลย
อยู่แดงอยู่แดงเบอร์แดงครับ
เบอร์แดงอ่ะเหมือนโอ้ยโดนแข้งอีกทีนะกาก้า
อยู่แดงอยู่แดง
บอลล็อกนี่ก็มีเสียงเจียวจ้าเล็กน้อยนะ
อยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงตับอยู่แดง
โอ้ยโดนแข้งซ้ายอีกแล้ว
เบอร์แดงเดียวเบอร์แดงเดียวเบอร์แดงเดียวเบอร์แดงเบอร์แดงอยู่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 แดง
บัวละบัวละบัวละเต้นแล้วเต้นแล้วต่างชาติงงแล้วต่างชาติงงแล้วนะ เวลาเหลือนาทีกว่านะ แหม่ต่างชาตินี่มีให้เสียวให้หายในมุมแดงนะ
สองลอง
ครับนี่ครับดูว่ามาเนี่ยนี่ครับ
ลองสองลองลองสองลองลองสองลอง อยู่แดงอยู่แดงลองสองลองอยู่แดง
ไหลรองนะไหลรองนะ ราคาอยู่แดงแน่นอน
อยู่แดงอยู่แดง สองลองสองลอง
แดงกาก้าน้ำเงินโพดำ
สองลอง สองต่อสองต่ออยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง สองต่อสามต่อสามต่อ
หมดลงไหลต่อนะไหลแย่งกันต่อแดงนะ
สามลองสามลอง
นี่ครับ
อยู่แดงอยู่แดงลองสามลองนะสวนได้นะ
ยกที่5นะยกสวนได้ราคาได้นะ
มวยน้ำเงินสวยนะ
หมดยกแล้วครับไปทางไหนครับ
สามต่อสามต่อยังโอกาสยัง
ไปอยู่แดงนะ
สามต่อสี่
บนลงนี่ต่อแดงนะบนลงนี่ต่อแดงนะ
สามสามสี่ต่อห้าลอง สี่ต่อห้าลองอยู่แดงแดง อยู่แดงอยู่แดง
ผมดูแล้วว่า
อยู่แดงสี่ต่อห้าลองอยู่แดงแดงไปซ้ายไปที่สองอยู่แดงแดง อยู่แดง
ไฟแดงไหม ผมว่าไฟแดงมากกว่านะไฟแดงนะ เพราะว่าไม่เดินไอ้โพดำอ่ะ มันไม่เดินไม่เดินอ่ะไม่เดินก็สมควรแพ้ไปอ่ะ กาก้าเป็นมวยเดินอ่ะได้เปรียบไปราชเบิร์นฮะคนเดินได้เปรียบนะ
ยกห้าไม่เอามาเตะ
ราคาแต่ยกหนึ่งยกสุดท้ายก็ราคาเท่าเดิม3-1
3-1 4-1
3-1 4-1ยก5ก็ยัง3-1 4-1อีกนะ เดิน3แข้งก็ชนะแล้วน้ำเงินอ่ะไม่เดินเองช่วยไม่ได้ก็แพ้ไปฮะกาก้าก็กลับมาชนะอีกไฟต์นึงนะ
ไป